ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวที่คน
จีบเฮ้ยจีบอะไรวะ
เดี๋ยวนะคนฮือฮาเมื่อกี้คือไงขอพี่สกายลงอยากลงไปกับพี่สกายด้วยใช่ไหมอ่า
ใช่ครับแล้วก็
แล้วแล้วผู้ชายอย่างเราเวลาอยู่บ้านเนี่ยการทำความสะอาดบ้านเป็นยังไงบ้างสกาย
ก็ถ้า
คุณได้ทำความสะอาดบ้างไหม
ทำครับทำครับเพราะว่าเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้แล้วก็
ครับ อ่า
จะแบบมีความโรคจิตอะแบบไม่ไม่ชอบแบบว่าเดินสมมติเดินเดินเท้าเปล่าในบ้านอะมันจะแบบเหยียบแล้วเจอฝุ่นเงี้ยจะแบบ
ครับ ครับ จริงป่ะ
มีความมีความหงุดหงิดอะ
จริงเคยขึ้นเตียงแล้วถูเท้ามันฟึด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 เนี่ยมันมันเป็นเหมือนกันผมก็เป็น
ใช่ ใช่ครับแล้วบางครั้งมันออกมาเป็นแบบเป็นกองเลยอะแบบโอ้โหบ้านเราสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอ
คือบางทีเนี่ยมองด้วยตาเปล่าเนี่ยบางทีไม่เห็นเนาะก็นึกว่าสะอาดอ่ะพอถูไปถูมาโอ้โห
ใช่ครับ มาเจอเต็ม
พันเป็นก้อน
ใช่ครับ
นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่า
อ่าทำความสะอาดบ้านการ
อืม
เอ่อถูบ้าน
ครับ
ดูดฝุ่น ซึ่งตอนนี้แบบว่าสบายมากเพราะว่าสกายมีตัวนี้ครับ
นี่
Dyson วี สิบสอง เอส นะครับ Detect Slim Submarine Complete ครับ
ครับ ครับ เรียกว่าครบจบในเครื่องเดียวจริงๆนี่คือเครื่องใหม่เลยเรามาดูกันขออนุญาตดูนิดนึงฮะนี่ลองดูซิน้ำหนกน้ำหนักอะไรเป็นยังไงบ้าง
ลองลองไปดูไหมครับ น้ำหนักคือแบบว่าเข้ามือมาก
ข้อมือใช่ไหม
ใช่ครับผมว่าทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ใครก็ตามใช้ได้ทุกคนเลยครับ
เชื่อว่าแฟนๆตอนนี้อยากเกิดเป็นไดสันเหมือนกันนะครับให้สกายเนี่ยอยากให้ใช้มือช่วยบังคับช่วยบีบรัดเรานิดนึง
เอาสมมติสมมติขอตัวแฟนคลับคนหนึ่งนะครับพี่
ให้คุณจะบีบเข้าเหมือนไดสันอย่างเงี้ยเหรอเออแต่ว่าอย่างหนึ่งนะที่ผมสังเกตคือเอาจริงผมว่าหลายๆคน
ใช่ครับ ครับล้ำนะ
ดีไซน์เขาเท่เท่แล้วก็ที่สำคัญก็คือสะดวกสบายมากๆในการใช้งาน
ครับ
อันนี้หลายๆคนก็ได้คิดเหมือนกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันหนักเกินไปบางทีผู้หญิงก็ใช้ลำบาก
ใช่ครับ
อันนี้มันดูคล่องแคล่วแล้วมันน้ำหนักเบามากอ่ะ
ใช่หรือว่าแบบใครแบบเป็นสายอินสตาแกรมอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเอาลงอัปโหลดลง story นี่วันนี้แบบว่าทำความสะอาดบ้านนะ
ใช่มันโชว์ได้นะ
ใช่
เอาจริงถ้าผมใช้ถือไดสันเนี่ยเอาจริงผมถ่ายลงไอจีผมก็หวังให้คนมองว่าเออผมใช้ไดสันนะมัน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 เอิดนะมันมันคางมันเชิดนิดนึงอ่ะ
เป็นคนเก๋รู้สึกว่าใช้ Dyson แล้วเป็นคนเก๋เป็นคนชิคกระเด้า
ใช่ ถูกชิคกระเด้าชิคกระเด้าอยู่โอ้ไม่ได้ยินคำว่าชิคกระเด้ามาสักพักแล้วนะฮะ
โอ้หรือจริงๆแล้วผมก็เป็น gen gen เดียวกับพี่โอ
คุณเลยคุณเจนเด็กกับผมเยอะแต่ว่ามันขัดกันอยู่บ้างเดี๋ยววันนี้ก่อนที่เราจะมาทดสอบนะครับเจ้าไดสันเครื่องนี้เนี่ยเห็นว่าวันนี้คุณมีผู้ช่วยมาด้วย
ครับ ครับ อ่าใช่ครับ มีผู้ช่วยครับ
อ่า
Dyson Expert เลย
เราเชิญมาเลยไหม
ครับมาเลยครับ
ขอเชิญเลยนะครับขอเรียนเชิญคุณบอยครับคุณพงศักดิ์น้ำประจักษ์ Assistant Operation Manager ของเราครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครับ เดี๋ยวคุณสกายเอาไปคุณสกายจัดไปสวัสดีครับพี่บอยครับ
สวัสดีครับ เกือบฟาดหน้า Dyson Expert แล้ววันนี้
คือให้เห็นเลยว่าน้ำหนักเบาขนาดไหนคือเมื่อกี้สกายลืมไปเลยว่ามี
เบาจริงเบาจริง
Dyson อยู่ในมือลืมไปว่ามี วี สิบสอง เอส ในมือคือยกเนี่ยก็คือเหมือนไม่ได้ถืออะไร
ใช่ครับเอาเมื่อกี้เห็นฝุ่นอยู่ในอากาศก็เลยโอ้โหดูดซะหน่อย
ขอดูเลยหน่อยนะครับพี่บอยครับวันนี้แฟนๆของ Dyson แล้วก็แฟนๆของนัสกายมากันเยอะอยากจะทักทายครอบครัว
ครับ
Dyson ก่อนนะพี่บอยเชิญเลยฮะ
ก็สวัสดีนะครับ
เสียงปรบมือให้กับพี่บอยด้วย
เย
ครับแน่นอนครับวันนี้บอยก็จะมาช่วยนะครับทั้งน้องสกายแล้วก็ช่วยแฟนๆ
้
Dyson ทุกคนนะครับก็
ครับผม
ทำยังไงให้หลงรัก Dyson วี สิบสอง S Detect Submarine Complete เครื่องนี้กันนะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับคือตั้งแต่ได้คุยกับสกายและได้ดูวิดีโอ Exclusive ไปแล้วจะเห็นช่วยถือไมค์ให้สกาย
ครับ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นชิ้นขนาดใหญ่นะครับหรือว่าฝุ่นที่มีขนาดเล็กมากๆนะครับผม
ครับ ไม่น่าเชื่อคุณดูมีความเป็นพ่อบ้านเหมือนกันนะฮะคุณสกายครับ
ได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้อยู่ดีเลยครับเป็นไงธรรมะทแมงดูทรงดีไหมฮะดูเป็นพ่อบ้านได้ไหม
ครับ
แน่นะครับมีใครอยากให้สกายไปช่วยดูดที่บ้านได้ไหมครับเดี๋ยวคำว่าไปช่วยดูดที่บ้านอาจจะไม่ดีไปช่วยทำความสะอาดที่บ้านมีใครอยากไหมครับ แน่ เฮ้ยแต่เวลาคุณทำแล้วมันดูง่ายมากเลยนะพี่บอยเนาะ
ง่ายมากๆนะครับ
ง่ายมากครับแบบ ไม่ต้องออกแรงเลยปกติเวลาเรากวาดบ้านก็ยังรู้สึกว่าใช้แรงเนาะ
จริง โอ้โห เหนื่อยนะเวลาทำความสะอาดบ้านทีผมคือผมต้องบางทีผมถอดเสื้อและกางเกงขาสั้นเลยอ่ะ
ใช่
ครับ
พอรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลา
เพราะว่าทางวิศวกร Dyson นะครับเขาใส่เขาใส่ขนแปรงคาร์บอนไฟเบอร์เข้ามานะครับก็จะช่วยลดไฟฟ้าสถิตที่พื้น
ครับ ครับ
ฝุ่นที่มันฝังแน่นไม่ว่าจะเป็นตามร่องกระเบื้องนะครับก็สามารถที่จะดูดขึ้นมาได้อย่างหมดจด
ครับ ครับผม
นะครับแล้วรุ่นนี้เข้ามาพร้อมกับพลังแรงดูดนะครับสูงสุดหนึ่งร้อยสี่สิบแปดวัตต์นะครับแล้วก็ไฟเบอร์เปล่าเรามองไม่เห็น
ครับผมสนุกไง นี่มีเลเซอร์ตรงนี้
ครับถ้าถ้าเราสาธิตตรงนี้อาจจะมองเห็นไม่ชัด
ครับ
แต่ที่ มืดๆที่อยู่ในบ้านของเราอาจจะมีใต้โซฟา
อ่า อ๋อ
ใต้ตู้ต่างๆอ่ะ
ตามซอกตามซอกเดี๋ยวนะ
ครับ ลองดูไหมฮะ
แต่ผมดูแล้วมันก็ไม่ค่อยมีฝุ่นมีอะไรเนาะตรงเนี้ย ไอ้ไอ้
เต็มเลย
กล้องเรามาดูตรงนี้
ครับ
คือถ้าเรามองด้วยตาเปล่าปกติมืดๆเนี่ยมองไม่เห็นนะสกาย
ใช่ครับ
ครับ
แต่พอมีตัวเลเซอร์ตรงนี้
ครับ
เราเห็นชัดมากยิ่งขึ้นเลยนะว่ามันมีเศษฝุ่นเศษอะไรแบบเยอะมากอ่ะ
ใช่ครับผมก็ช่วยให้เรานะครับสบายใจหายห่วงมากยิ่งขึ้นหรือว่าบางท่านบางท่านนะครับเราอาจจะไม่ได้เปิดไฟในการทำความสะอาดบ้านหลายคนอาจจะใช้แสงธรรมชาติแล้วก็สามารถดูดได้ไม่ต้องเปิดไฟแล้วก็มาดู
ครับ อ่ะใช่ ครับผม
นะครับมองเห็นแล้วก็สิ่งสิ่งสำคัญก็คือฝุ่นที่ตาเปล่าเรามองไม่เห็น
อืม
พอฟิออปติกมองเห็น
แล้วเห็นชัดด้วยนี่ไงทุกท่านเห็นไหมฮะ
ครับ
นี่ครับผมนึกว่าอีธานฮันเข้ามาดูดบ้านให้เรานะครับก็คือเข้าไปทุกซอกทุกมุมจริงๆ
โอ้
ใช่ครับจุดอับสายตาได้ได้หมดเลย
ครับ
feeling เป็นยังไงบ้างพี่สกายง่ายไหม
feeling เหรอครับด้วยความที่แบบเขามีระยะอยู่แล้วอะถ้าเกิดแบบโซฟาเราอยู่ลึกมากเงี้ยเราก็หักนิดนึงแล้วก็เข้าไปได้ละ
ครับ เออ เข้าไปง่ายๆโอ้โหคือมันดีไปหมดเลยนะทุกคนใครที่เลี้ยงสัตว์เสียงนะ
ครับ
อ่าครับ
ขนหมาขนแมวจะอยู่ตรงนี้เยอะมากก็คือตัวโซฟา
ครับ
อืม
โซฟาตรงนี้เราควรจะต้องใช้หัวแบบไหนดีพี่บอย
ได้ครับถ้าเป็นโซฟานะครับเราใช้หัว Hair ซี ทู
ครับ
นะครับหัว Hair ซี ทู นะครับก็จะมาด้วยครับกับรุ่น Dyson วี สิบ สอง เอสของเรา
มีมาให้ด้วย
มีมาให้ด้วยนะครับ
ครับ
เวลาเปลี่ยนนะครับได้เดี๋ยวบอยขออนุญาตเปลี่ยนให้เลยครับ
Hair Screw two ดูทุกอย่างนะ ขั้นตอนการเปลี่ยนมันดึงออกง่ายเสียบง่ายทุกอย่างมันง่ายหมดเลยอ่ะ
โอเคนะครับเทคโนโลยีที่เราใส่เข้ามานะครับจะเป็น
ครับ
anti tangle นะครับก็จะเป็นเหมือนขนหอยที่เห็นไหมทุกคนจะเห็นได้ว่าเขาจะเรียงจากขนาดใหญ่ไล่ลงมาเล็กนะครับก็เพื่อช่วยลดการพันกันของเส้นผม
ครับ ครับ อ่า
อ่า
หรือที่บ้านเรามีขนน้องแมว
ใช่
ครับ
ที่เมื่อกี้สกายบอกมันบางทีอ่ะผมมีมีถ้าเกิดบ้านไหนมีสุภาพสตรีอยู่อย่างเงี้ยผมยาวพันกันบางทีต้องตัดนะ
ครับ ครับ
ครับ
ตัดหรือบางทีต้องคอยมาดึงออกอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้จบปัญหาไม่ต้องคอยดึง
จบปัญหาใช่ครับแล้วก็นอกเหนือจากที่เรามีมอเตอร์ที่เป็น Hyperlamium มอเตอร์ที่ข้างในตัวนี้แล้วนะครับที่หัว
ครับ
Hair Screw ก็ยังใส่มอเตอร์เข้าไปอีก
ฮะ
เพื่อช่วยให้เราทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกมากยิ่งขึ้น
ครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวบอยอยากให้คุณสกายลองลองดูเองกันเลยก็ได้
ครับ
ได้ครับ
อ่ะมาครับ
ครับ
แม่ได้ลองทุกจุดจริงๆนะสกายวันนี้
สนุกละ
สนุกแล้วมาอันนี้เป็นส่วนของโซฟาบ้างซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดที่อบฝุ่นนะ
ครับ
เอ้ย
ทีเดียวหายเลยอ่ะ
ไอ้จุดที่เมื่อกี้เหมือนมีฝุ่นมันไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
สกายกดแรงไหมพี่ถามหน่อย
ไม่แรงเลยครับ
ก็คือรูปธรรมดาเลยใช่ป่ะ
คือคือลูกธรรมดาแต่เรารู้สึกได้ว่าเขาแบบดูดลงไปแบบล้ำลึกมาก
ไปหมดเลยอ่ะ
ครับและอย่างที่หน้าจอนะครับจะเห็นได้เลยว่าแท่งสีเหลืองพุ่งขึ้น
โอเค ครับ ฮะ
แสดงว่าปริมาณของฝุ่นที่มีขนาดเล็กสิบไมครอนฝุ่นที่มันฝังอยู่ในโซฟาครับมันสามารถที่จะดึงขึ้นมาแล้ว
ครับ อ๋อฮะ
piezo sensor มันรับรู้ว่ามีฝุ่นขนาดเล็กเข้ามา
สีเหลืองคือฝุ่นขนาดเล็ก
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็ช่วยให้เรามั่นใจสบายใจว่าอ๋อเครื่องของเราเนี่ยมันสามารถดึงสิ่งสกปรกที่อยู่ในโซฟาขึ้นมาได้จริงๆนะ
ครับ เป็นไง
สีเหลืองคือสิบไมครอนเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เล็กมาก
เนาะเล็กมากแล้วเขามีแบบหลายแบบเลยสกาย
ครับ
ใช่ครับ
สกายพี่เห็นตรงนี้มีขนหมาขนแมวตรงนี้อ่าลองดูสิ
อ่า อ่า นี่ไม่ว่าจะเป็น angle นี้ก็ดูดได้นะครับ
ครับ เฮ้ยแรงจริงๆอ่ะพี่บอย
ครับ
ดูดไปหมดเลยอ่ะ
อ่า
อย่างนี้สบายนะถ้าภรรยาใช้งานผมตอนนี้ผมไม่ไม่มีปัญหาละ
ครับแล้วก็สิ่ง
ครับ
เทคโนโลยีที่มีมาให้
ประสบการณ์ตรง
การตรงครับสกายครับ
ครับผมก็ก็ยังสามารถจะปรับแรงดูดเองอัตโนมัติด้วยนะครับ
ครับผมอ่ะ
ถ้ามีฝุ่นเยอะก็
เยี่ยมมากโซฟาตรงนี้เราเห็นแล้วว่า
ครับ
work จริงสกายแต่ตรงนี้เนี่ยต้องมีและขนเยอะมาก
ครับ ครับอย่างวันนี้เราจำลองนะครับเปรียบขนน้องแมวของเราจริงๆนะครับที่อยู่บนคอนโดแมวจริงๆครับอ่ะ
ครับ ครับ ถ้าหลุดขนาดนี้เผลอๆจะเลื้อนเอานะครับขนออกเยอะนี้เลยเหรอฮะอาจจะมันเกิดขึ้นได้
ครับ ครับอ่ะคุณสกายลองเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ดู
อ่ะนี่สกายต้องลุยละ
ครับ
นี่ให้เห็นไปเลยทุกคนดูไปเลยนี่ทุกปื๊ดขนหาย
อ่า ครับ
บางครั้งยังแบบไม่ไม่ลงไปดูดขึ้นมาแล้ว
เขาดึงขึ้นมาเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ครับ
แรงลมเขาแรงมากเลยอ่ะ
แล้วก็มีสิบ P filter
โอ้โห
หมายถึงว่าก่อนลงที่จะออกมาหาเรานะครับผม
สำคัญมาก ครับ
มันผ่านกระบวนการกรองเยอะมาก เพราะฉะนั้นคนที่ concern หรือกังวลในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น
ฝุ่นจะหลุดออกมาหรือเปล่า
ฝุ่นออกมาหรือเปล่า เพราะเขาสามารถดักจับได้ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนนะครับเติมสาธิตให้เห็นว่าฝุ่นที่ออกมา มันเป็นลมที่สะอาด
ครับครับ
ก็มั่นใจสบายใจในความมาก
โอเค
รู้สึกเหมือนเป็นแบบได้ดื่มน้ำแร่ที่แบบกรองจากหินธรรมชาติหลายๆชั้น
เรื่องจริง ใช่เลย
ครับ
ยิ่งถ้าแบบบ้านใครที่มีแบบอาจจะมีผู้ใหญ่อยู่นะครับ
ครับ
หรือว่ามีเด็กๆเล็ก ๆ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เราต้อง concern มากๆเนาะ
ใช่ครับ
เนาะ
หรือไม่คนปกติอย่างพวกเราเนี่ยถ้าเราเป็นแบบ
ครับ
allergy suffer อย่างเงี้ยแบบโอ้ตื่นมาแล้วโอ้ชีวิตนี้ต้องดำเนินต่อไปอย่างนี้เหรอ
ถูก จามทุกวันไม่ไหวเหมือนกันนะ
ใช่ ครับ
ทีนี้ผมเห็นแล้วว่าพื้นก็ได้นะครับ
ครับ
หลาย ๆ จุดได้หมดเลยที่ที่มันยากๆ มีฝุ่นมีขนมงขนแมวได้หมด
ครับพี่บัวครับ
มีอีกหนึ่งที่ครับ ถ้าได้เห็นในภาพยนตร์โฆษณาจะเห็นว่าสกายได้ลองถู แต่มันดูง่ายมากเลย คืออย่างเวลาผมเห็นผมรู้สึกว่าปวดหลังปวดแขนขึ้นมาคือการทำตามจุดต่างๆผ้ามงผ้าม่านอย่างนี้
ครับ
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 นะครับ ตรงนี้อยากให้ลองสาธิตให้ดูว่าสามารถใช้งานได้ง่ายและสะดวกขนาดไหนครับพี่บอยสกายครับ
โอเคนะครับด้วยวิศวกรรมของ Dyson เองนะครับ เพราะว่าคิดค้นออกมาว่าทำยังไงให้ผู้ใช้งานนะครับ
ครับ
ได้มีเครื่องดูดฝุ่นที่มีพลังแรงดูดสูงสุดและใช้งานได้ง่ายที่สุดนะครับ
ครับ
เพราะออกแบบมาให้เหมาะสมกับสรีรศาสตร์ไม่ปวดเมื่อยคอบ่าไหล่เวลาใช้งานได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราลองสาธิตให้ดูครับ
พูดคอบาไหลแล้วปวดขึ้นมาเลยนะครับ
รู้สึกอยากไปนวด <laughs> คอบ่าไหล่
รู้สึกอยากไปนวด คุณรู้สึกเหมือนผมใช่ไหมช่วง
สามวิ
แป๊บเดียวเองอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ถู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 ดูดมาหมดเลยอ่ะ
ครับ
หายหมดเลย
นี่เราเห็นว่าชั้นก็ดูดได้พื้นก็ได้พรมก็ได้โซฟาก็ได้
ครับ ครับ
คอนโดแมวก็ได้
ฮะ
ยังมีอะไรอีกไหมฮะ
จริงๆแล้วพฤติกรรมการทำความสะอาดบ้านของคนเอเชียหรือว่าคนไทยเรานะครับ
ครับ
ปกติเราต้องมีการกวาดบ้าน
อ่ะใช่
ใช่ไหมครับ กวาดแล้วเราต้อง
ถูพื้นด้วยไหมเป็นไหม
ถูกครับ
ใช่ ไม่งั้นแม่ผมไม่ได้นะ ถ้าไม่ถูคือไม่จบ
ครับ
จะไม่จบ process
ครับ มันไม่จบ process แต่สำหรับเราอ่ะ
การที่เรามีหัว roller ที่ชาญฉลาดแบบนี้เรามีการปล่อยน้ำทั้งหมดแปดจุด
ครับ ครับ
น้ำสะอาดก็จะไหลเวียนผ่านหัวตลอดเวลา
ครับ
ทำให้พื้นบ้านของเราเนี่ยสะอาดตลอดเวลาครับ
โอ้โหเรียกว่าทุกมุมเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นการถูแบบจุดแรก ๆ ของทุก ๆ พื้นผิวของบ้านเราเลย
ใช่ครับ
สะอาดแน่นอน
ครับ
ฟังแบบนี้แล้วเป็นไงกับ Dyson วี สิบสอง เอส ครับ สกาย
รู้สึกครบจบในเครื่องเดียวมากๆเลยอ่ะแบบว่า
ครับจริง
ทั้งดูดฝุ่นหรือว่าแบบไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวไหน
ครับ
โอ้โหสามารถทำความสะอาดได้ครบเลย
ตอบโจทย์เนาะ
หรือแบบเนี่ยอ่ะอย่างถ้าถ้าแบบเราไม่ได้เป็นเพดานเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ได้เป็นชั้นวางเป็นเพดานแบบมี
ครับ
ครับ
หยากไย่อย่างเงี้ย
โห
ที่มันสูงๆอย่างเงี้ยเราก็
ไม่มีทางครับ
ใช่ปกติไม่มีทางทำได้
ตัวนี้
จบครบในเครื่องเดียวเลยครับ
จริงครับ แล้วบอกเลยนะว่าผู้ชายอย่างเราอ่ะ การทำความสะอาดอ่ะขี้เกียจอยู่แล้วแต่ถ้ามันง่ายและมันสะดวกแบบนี้โอเคทำก็ได้
ใช่ครับ ครับ
ครับ
เราอยากอยู่